ทุกวันนี้เราได้เห็นผู้คนหลายร้อยคนเข้ารับอิสลามทุกวัน และพวกเขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และเป็นชีวิตที่ได้รับพร หลายครั้งที่เรื่องราวเหล่านี้ เป็นแรงบันดาลใจให้แก่ต่างศาสนิกที่เพิ่งเข้ารับอิสลาม และอุทิศชีวิตให้กับอิสลาม เรื่องราวของอดีตนางงามจากสาธารณรัฐประชาธิปไตย เชโกสโลวาเกีย มากีตา โครินโควา ที่หันมารับอิสลามและเริ่มชีวิตใหม่ด้วยการแต่งกายรัดกุมแบบฮิญาบ ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจเหล่านั้น มากีตาตัดสินใจเข้ารับอิสลาม และทิ้งบ้านเกิดมาตั้งหลักแหล่งที่ดูไบ เธอได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่า มัดยำ ซึ่งเธออธิบายว่าสถานะที่อิสลามมอบให้แก่ผู้หญิงมุสลิมนั่นเอง ที่ดึงดูดให้เธอยอมรับในศรัทธานี้ และเธอคิดทบทวนมานานถึง สาม ปี กว่าที่จะตัดสินใจ รายงานจากสื่ออาหรับอันกุดอันอาราบี ที่ออกในลอนดอน ระบุว่ามากีตา นักออกแบบผลิตภัณฑ์นางแบบ และดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ สร้างความตื่นตะลึงให้กับแฟนคลับด้วยการประกาศว่าเธอเข้ารับอิสลาม เธอได้ครอบครองมงกุฎนางงามจักรวาลในการประกวดที่จัดขึ้นที่ประเทศอิตาลีเมื่อหลายปีก่อน หลังจากนั้นเธอได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าหลายอย่าง เป็นนางแบบ เป็นนักแสดงบทนำในหนังฮอลลีวูดเรื่อง มีโกเลิฟ เป็นผู้อำนวยการสถาบันภาพยนตร์ เอฟ เอ เอ็ม ยู ในกรุงปราก เป็นนักออกแบบระดับโลก ทั้งยังมีบริษัทโฆษณาในกรุงปราก และมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของกลุ่มบริษัทอาลี แอนด์สันกรุ๊ปในดูไบอีกด้วย มากีตาจบปริญญาโทสาขา วรรณคดีอังกฤษจากมหาวิทยาลัยชาน วิทยาเขตปราก หลังจากนั้นได้ปริญญาโทด้านออกแบบผลิตภัณฑ์ จากสาขาภาพยนตร์และโทรทัศน์แห่งชาติ วิทยาลัยศิลปะหลวง กรุงลอนดอน และทำงานให้กับสำนักข่าว บี บี ซี แต่แม้จะมีทุกอย่าง เธอก็ยังไม่มีความสุข นั่นทำให้เธอทดสอบทุกอย่างเพื่อกำจัดความทุกข์ร้อนภายในใจ เธอหันไปดื่มไวน์ เล่นดนตรี และการพนัน แต่ความกระหายในจิตวิญญาณก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย หลังจากนั้น เธอพบว่าศาสนาที่เธอควรจะนับถือไม่ได้ให้คำตอบ นั่นทำให้เธอผิดหวังมากขึ้น และหันมาทดลองศึกษาอิสลาม หลังจากใช้เวลาอยู่ในเอมิเรตส์สามปี เธอจึงตัดสินใจเข้ารับอิสลาม และตั้งรกรากที่ดูไบเพื่อที่จะได้ศึกษาอิสลามให้มากขึ้น ที่มามุสลิมฟีด แปลโดยสำนักข่าวมุสลิมไทยโพสต์ ขอให้เธอมั่นคงในศาสนาตลอดไป